มะม่วงการะเกด มะม่วงการะเกดเป็นมะม่วงพันธุ์โบราณอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่จุดเด่นของมะม่วงการะเกดก็คือว่าเนื้อเยอะมากเพราะว่าเม็ดแบนมากๆถ้าใครเคยทานก็จะรู้จุดเด่นข้อนี้ได้ดีมะม่วงการะเกดมีที่มาของสายพันธุ์ก็คือเป็นมะม่วงที่เกิดจากการนำเอาเมล็ดของมะม่วงพันธุ์เบาพันธุ์ดั้งเดิมของภาคใต้ ไปเพาะจำนวนหลายเมล็ดจนแตกเป็นต้นกล้านำไปปลูกจนต้นเจริญเติบโตมีดอกและติดผลทุกต้น จากนั้นได้คัดเอาต้นที่มีลักษณะดีที่สุดไปปลูกต่อ ซึ่งปรากฏว่าติดผลดกเต็มต้นอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง ผลมีขนาดใหญ่กว่าผลของมะม่วงพันธุ์เบาที่เป็นพันธุ์แม่อย่างชัดเจนขนาดของต้นไม้ไม่สูงใหญ่นัก ผลดิบรสชาติเปรี้ยวจัดสับเป็นฝอยปรุงเป็นยำมะม่วงกรอบอร่อยมาก
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
ผลดิบรสชาติเปรี้ยวจัดสับเป็นฝอยปรุงเป็นยำมะม่วงกรอบอร่อยมาก ผลสุกเนื้อในเป็นสีเหลืองอมส้ม รสชาติหวานหอมประมาณ 20 องศาบริกเนื้อเหนียวหนึบมีเสี้ยนน้อย รับประทานอร่อยไม่แพ้มะม่วงกินสุกทั่วไปมะม่วงการะเกดมีลักษณะหน้าตาเหมือนกับต้นมะม่วงทั่วไป แต่ขนาดของต้นจะไม่สูงใหญ่ และจะติดผลดกเป็นพวง 7-10 ผล รูปทรงผลสวยงามผลดิบสีเขียวเมื่อสุกเป็นสีเหลือง เนื้อสุกเป็นสีเหลืองอมส้มรสชาติหวานหอมรับประทานอร่อยทั้งผลดิบและผลสุกตามที่กล่าวข้างต้น ผลติดเรื่อยๆปีละ2 ครั้ง ผลโตเต็มที่มีน้ำหนักระหว่าง 3-4 ผลต่อ 1 กิโลกรัม ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดตอนกิ่งทาบกิ่งและเสียบยอด เหมือนกับต้นมะม่วงทั่วไปก็คือชอบแดดชอบแล้งควรปลูกขวางตะวันเพื่อรับแดดได้ทั้งวันควรปลูกก่อนฤดูฝนช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเองหรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับแล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะนอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดีคนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงามซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ